อย่าเพิ่งเอาเลย
สวัสดีครับ พบกับรายการ SIAMSOUL13 TV ทีวีสำหรับคนประสาท วันนี้เรามาประตูท่าแพกันนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เราจะมาสร้างวีรกรรมต่างๆที่จังหวัดนี้กัน สร้างกันเละ วันนี้เราจะไปเดินถนนคนเดินกันนะครับ เราจะไปดูกันว่าในถนนคนเดินมีอะไรกันบ้าง
บรรยากาศเป็นไงครับ ตอนนี้ประมาณกี่องศา
ตอนนี้ประมาณ
ติดลบ0 องศา
-0 องศาแต่เหงื่อแตกพลั่ก
<laughs>
โอ้ ถึงว่าจะหนาวครับ แต่ก็หนาวอะตอนคืนกลางวันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่พออยู่กันได้
ทีนี้วันแรกของคอนเสิร์ตเราครับ
นี่เราเพิ่งได้ออกเดินทางมาเที่ยวกันวันแรกครับ ก็ดีอะ ต้องไปดูกันว่า ภาพบรรยากาศข้างในเป็นยังไง
เดี๋ยวตอนนี้ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ นี่ครับรถเมล์แดงนะครับ
ครับ
รถเมล์แดงครับ รถติดครับ
ติดนะฮะดูฮะ
พ่อในกรุงเทพนะครับ
ติดฮะไม่ติดก็ไปไม่ได้อะ
ยิงฮะยิงฮะ
อันนี้ครับทางเข้านะครับ ทางเข้า บรรยากาศโดยรวมครับ ทางเข้าครับทางเข้าครับ มันจะมาบังกล้องงามที่อะไรอ่ะโอ้โห ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ บรรยากาศโดยรอบครับนี่ประตูท่าแพนะครับ ครับ ถ่ายไปบ้างนะ เฮ้ยถ่ายไปบ้างถ่ายบ้าง
นี่คือกดตรงนี้เลยนะ
ไอสัตว์เขากดอยู่
เอาละ
ตอนนี้นะครับ ผมเธอที่กระบี่พิโปปาโคโชขึ้นยิงเขาตัวโดรซี่กลับมาอีกครั้งแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประตูท่าแพนะครับสังเกตครับ โคตรเต็มครับ เต็มจริงๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่า ฮึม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  แต่ละคนเต็มนะ ไม่ขาดไม่เกินใครที่มาบอกแล้วคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ตอนนี้นะครับบรรยากาศโดยรวมที่นี่ก็ ลมเย็น โกรกสบาย พูดได้คำเดียวว่าข้ารักเจ้าอัพปิดอัพปิดอัพปิดโอเคครับ เดี๋ยวเจอข้างในเดี๋ยวต่อไปอีกทีโอเค สยามโซทีวีจำไว้ โอเค คัด กดออก เออ